สวยงามหลายครับพี่น้องครับนั่นนะครับ บรรยากาศดีหลายครับฝนตกครับพี่น้องครับ บรรยากาศงามงามครับพี่น้องครับอยู่บ้านเพพี่น้องครับอยู่บ้านเพระยองพี่น้องครับ งามหลายครับพี่น้องครับ สวยงามหลายครับพี่น้อง จะมันงามมือได้ให้พี่น้องครับเบิ่งนะครับอยู่บ้านเพพี่น้องครับอยู่บ้านเพ มีฝรั่งมากินข้าวครับ ฝรั่งกินข้าวสวยงามเลยพี่น้องครับ ฝนตกลิ้น มวยๆพี่น้องครับ เพิ่นก็หากุ้งหาปลาเลยพี่น้องครับเรือประมงพี่น้องครับเรือประมงครับอยู่ท่าเรือบ้านเพพี่น้องครับ ท่าเรือบ้านเพ ครับ ท่าเรือบ้านเพพี่น้อง สวยงามหลายครับ ท่าเรือบ้านเพพี่น้องฝนตกครับพี่นี่ครับบรรยากาศดีหลายครับ อยู่ท่าเรือบ้านเพพี่น้องครับ งามงามพี่น้องครับงามงามหลายครับ สวยงามหลายครับเรือประมงกับเรือ ยอดเรือ นั่นครับพี่น้องเคยเกินเรือนั่นก็เรือเร็วไหมพี่น้องครับ เฟอร์รารี่พี่น้องครับ แต่ว่าเรืออย่างแน่ครับเรือประมงไทยครับเรือท่องเที่ยวพี่น้องครับ สวยงามครับพี่น้องครับ สวยงามสวยงามพี่น้องครับ สวยงามหลายครับ เป็นบรรยากาศที่สวยพี่น้องครับ งามหลายพี่น้องครับ บรรยากาศสวยงามครับ นักท่องเที่ยวก็มาจากพุ่นละครับจากเกาะพุ่นละครับเกาะกูดเกาะยังว่าไปพี่น้องครับ อืม เพิ่นมาจากเกาะพุ่นละพี่น้องครับ อืมอืม อืม งามพี่น้องครับงามหลายครับพี่น้องงามหลาย สวยงามครับอืม สวยงามครับนี่ครับ สวยงามครับให้พี่น้องครับโอ้ยเดี๋ยวแก่หลายพี่น้องจากพี่น้องมาเที่ยวน้ำเด้พี่น้องครับมึงครับบรรยากาศฝนตกพี่น้องครับ เรือประมงเรือ ยอดเรือเฟอร์รารี่เรือ หาปูหากุ้งหาปูหาปลาปลาหมึกพี่น้องครับเพิ่นก็มาจอดอยู่ท่าเรือแล้วพี่น้องครับเพิ่นข้ามให้อ่าลงไปเพราะว่าพายุฝนครับ คลื่นแห้งพี่น้องครับคลื่นสูง สาม สี่ ห้าเมตรพุ่นละพี่น้องครับคลื่นสูงหลายพี่น้องครับ สูงคักไข่สูงคักแน่ แต่มันงามหลายพี่น้องครับบรรยากาศสวยงามพี่น้องครับ ครับเป็นบรรยากาศข้างในครับพี่น้องครับ บรรยากาศข้างในพี่น้อง สวยงามครับกินข้าวครับพี่น้องครับกินข้าวนำกันครับ กินข้าวนำกันครับพี่น้องครับอาหารหลายอย่างพี่น้องครับอาหารหลายอย่างครับ